ในส่วนเคาน์เตอร์และก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้ในการนับชิ้นงานนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์หนึ่งตัวมี laser sensor ตัวนี้รับแสงเลเซอร์นะครับ ระยะทำการอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามสิบเซนติเมตรนะครับหมายความว่าถ้าเกินเนี่ยก็จะตรวจตรวจจับไม่เจอนะครับ ระยะประมาณนี้ การใช้งานนะครับ เราต่อสายไว้ให้แล้วนะครับ ลูกค้าเพียงแค่เซตนะครับ กรณีที่ต้องการเริ่มต้นเป็นศูนย์ให้กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้นะครับ กรณีที่ต้องการตั้งค่านะครับ ว่าให้นับไปถึงเท่าไหร่นะครับ ก็ให้กดปุ่ม เอ็ม ดี หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอขึ้นคำว่าเซตนะครับ ให้เรากดลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเปลี่ยนตัวเลขเป็นค่าที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ผมตั้งต้องการตั้งค่าเป็นให้นับถึง สิบ นะครับ แล้วให้ output ตัดนะครับ อ่า อันนี้เรามาเริ่มกันนะครับ เรามาลองดูกัน ตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่ม เอ็ม ดี สองครั้งนะครับ หน้าจอจะเข้าสู่โหมดเริ่มทำงานเป็นศูนย์นะครับอ่าลองมานับดูนะครับอ่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า เห็นว่าถ้าครบ สิบ เมื่อไหร่ไฟสีแดงตรง out หนึ่งจะติดนะครับ หมายความว่าเราสามารถนำเอา output ตรงนี้ไปควบคุม อย่างอื่นได้นะครับ ต่อกับรีเลย์ควบคุมหลอดไฟหรือควบคุมสายพานลำเลียงให้มันหยุดก็ได้เหมือนกันนะครับ การใช้งานมีแค่นี้ครับ ในระบบต่อให้เรียบร้อยหมดครับ